สวัสดีครับทุกคนครับผมผม เพิ่งจะมาเล่นเกมนี้ครับ ไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วเลยได้เล่นโทรศัพท์แม่ครับ How to play ครับเล่นยังไงนะเอานี่เบิร์แท็ก Power Throw Sting Bomb Power Up ผมอยากเล่นจริงนะเล่นกี่คนเนี่ยเล่นสองคนดีกว่า เพราะผมผมชอบหมาครับ ผมชอบหมาเพราะผมจะให้หมาชนะ แมวมันก็ไปแดกเอ้ยสัตว์มึงมึงหัวเราะกูเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์มันแม่งเป๊ะขนาดนี้ฮะโอ้ย เล่นแรงเหรอเล่นแรงเหรอ ไอ้ ขำอีกแล้ว เอ้ยแมวบอกต้องใช้พลังให้คุ้มค่า แม่สอนมาเด้โอ้โหแม่งปลาโดนได้แต่แมวแม่งเจ๋งวะผมผมไม่รักแมวจำไว้จำคำฉันไว้ฉันไม่รักแมวนี่เฮ้ยชอดคุณเยี่ยมมาก ไปปลาเลยแมวแมวแมว ไม่ปลาแม่งจริงๆเลยปะจริงผมก็เล่นทั้งสองทีมแหละครับแต่ผมรักหมาอยากให้หมาชนะมากกว่า หมาสู้เราเชียร์นะอยู่ เออตรงบอลไทยบิดเดทแค่ โอ้โหครับเกมพลิกล็อกแล้วครับตอนนี้แม่บอกเฮ้ยเล่นสองกูเล่นด้วย อ๋อโอ้ยโดนตีนโอ้ยโดนตีน โอ้ยโดนตีนโอ้ยต้องเพิ่มพลัง เอ้ยเพิ่มพลังกูเพิ่มด้วยกูเพิ่มด้วย โอ้เยี่ยมโอ้โหแม่งเต็มเลยลมฟังทีนี้พอละ เยี่ยมเสียงดังไหมไม่นะครับถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมเพิ่งจะ cast เกมแรกครับ จริงผม cast เกมผ่าตัดไปแล้วนะครับแต่ว่าผิดพลาดครับลืมเปิดเสียงครับโอ้โหไม่มีเสียงอะไรเลย ก็เลยต้องขี้เกียจมาเล่นใหม่เพราะว่า เล่นเล่นครั้งแรกเครื่องก็กระตุกตายห่าแล้วมาเล่นถ้าเล่นอีกรอบนึงก็คงจะตายพอดีอะเลยเลยมาเล่นเกมเด็กน้อย เฮ้ยเราใช้พลังมากดีกว่าโดต้องแปลงร่างว้าวแปลงร่าง เอาไปกิน จบเกมแล้วครับโอ้โหหมาชนะไปครับขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ